สำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาตลาดหุ้นโลกสามารถ rebound สวนทางกับสัปดาห์ก่อนหน้านู้นได้ นำโดยดัชนี NASDAQ ที่บวกกลับมา 6% หลังปรับตัวลงไป 5.8% ในสัปดาห์ก่อนหน้า คำถามคือสถานการณ์ของสหรัฐมีอะไรเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วขนาดนั้น คำตอบคือไม่ อันที่จริงนะคะ เศรษฐกิจสหรัฐโดยรวมยังคงทรงตัวได้ดีอยู่ แต่ความอ่อนไหวของตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญอย่างตัวเลขการจ้างงานและเงินเฟ้อทำให้เกิดความผันผวนที่สูงขึ้นมากของตลาด เพราะตลาดเองก็ยังกังวลเรื่อง recession อยู่ ทำให้ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรที่ออกมาต่ำกว่าคาดในสัปดาห์ก่อนหน้า กดดันตลาดหุ้นสหรัฐ อย่างไรก็ดีนะคะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมามีการโฟกัสไปที่ตัวเลขเงินเฟ้อเดือนสิงหาคม โดยเงินเฟ้อพื้นฐานไม่รวมราคาอาหารและพลังงาน ออกมาที่ 3.2% เมื่อเทียบปีต่อปีในเส้นสีฟ้า เท่ากับเดือนก่อนและเป็นไปตามคาด แต่หากดูตัวเลขเมื่อเทียบเดือนต่อเดือนในเส้นสีส้มนะคะ เงินเฟ้อพื้นฐานเนี่ยออกมาที่ 0.3% สูงกว่าคาดการณ์เพียงเล็กน้อยที่ 0.2% แต่ตลาดที่กำลังตื่นตระหนกกับทุกตัวเลขก็ทำให้เกิดความกังวล จนทำให้ในช่วงหนึ่งอาทิตย์ก่อนหน้านี้ โอกาสที่ FED จะลดดอกเบี้ย 0.5% ในเดือนกันยายนลดลง เหลือเพียง 20% เท่านั้น ก่อนที่ล่าสุดโอกาสจะตีกลับมาอยู่ที่ 60% อันที่จริงตัวเลขเงินเฟ้อที่ทรงตัวในระดับนี้ก็สะท้อนว่าเศรษฐกิจสหรัฐยังคงแข็งแกร่ง ภาคการบริโภคยังคงพยุงเศรษฐกิจให้ไปต่อได้อยู่ จึงทำให้ความกังวลเรื่อง recession ในสัปดาห์ก่อนหน้าผ่อนคลายลง เป็นเหตุผลของการปรับตัวขึ้นของตลาด ทีนี้เรามาดูภาพด้านเทคนิคของดัชนี NASDAQ ที่เปลี่ยนแปลงไป ล่าสุดราคาปรับตัวขึ้นแต่ยังทำจุดสูงสุดใหม่ไม่ได้ เส้นค่าเฉลี่ยโดยรวมโมเมนตัมเป็นบวก โครงสร้างลักษณะการเปลี่ยนรูปแบบรายสัปดาห์อาจทำให้แนวโน้มเป็น sideway up มากขึ้น โดยแนวโน้มระยะยาวที่เป็นขาขึ้นคอยประคองเอาไว้ แต่ให้ระวังนะคะ ถ้าราคาลดลงมาต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยระยะกลาง อาจมีแรงขายจากโมเมนตัมที่จะไปทดสอบบริเวณใกล้เคียงจุดต่ำเดิม เราให้แนวรับไว้ที่ 16,700 จุด ขณะที่แนวต้านอยู่ที่ 18,000 จุด ส่วนสัปดาห์นี้แน่นอนว่าเหตุการณ์สำคัญอยู่ที่การประชุมในวันที่ 17-18 กันยายน กับการกลับมาลดดอกเบี้ยของ FED ในวัฏจักรรอบนี้ ไม่ว่า FED จะเลือกลดดอกเบี้ยกี่เปอร์เซ็นต์ก็ตาม แต่ใจความสำคัญมากกว่า คือถ้อยแถลงของนายโพเวล และการสื่อสารต่อนักลงทุน หาก FED เลือกที่จะลดดอกเบี้ย 0.5% อาจทำให้ตลาด panic เกิดแรงเทขายจากความกังวลเรื่อง recession อีกครั้ง การสื่อสารจึงต้องเน้นย้ำว่าทำไปเพื่อสนับสนุนเศรษฐกิจให้ขยายตัวต่อเนื่อง และแรงกดดันด้านเงินเฟ้อผ่อนคลายลงแล้ว ส่วนถ้าลด 0.25% นะคะ ก็ต้องสื่อสารว่าพร้อมลดดอกเบี้ยมากกว่านี้หากจำเป็น ด้านผลกระทบต่อตลาดหุ้นสหรัฐอ้างอิงจากข้อมูลในอดีตตั้งแต่ปี 1984 โดยรวมหากไม่เกิดภาวะ recession ตลาดหุ้นมักจะให้ผลตอบแทนตามเส้นสีฟ้า ดัชนี S&P 500 จะบวกได้โดยเฉลี่ย 6%ในช่วง 3 เดือนหลังจากลดดอกเบี้ยครั้งแรก 9%หลัง 6 เดือน และ 17%หลัง 1 ปี โดยในอดีตนี้ปัจจัยที่ดันหุ้นให้ขึ้นได้เนี่ยก็คือการเติบโตของกำไรสุทธิของบริษัทจดทะเบียนสหรัฐ นอกจากนี้หากพิจารณาราย sector แล้วหุ้นในกลุ่มสาธารณูปโภคมักจะ outperform ทั้งนี้จากการประเมินของ Goldman Sachs มองว่าในระยะสั้น ตลาดอาจยังมีการ speculate เรื่องจำนวนครั้งในการลดดอกเบี้ยอยู่บ้าง แต่ก็รับรู้ราคาไปบ้างแล้วส่วนหนึ่ง แต่ในระยะยาวนะคะ คาดว่าแนวโน้มของตลาดจะขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจสหรัฐมากกว่า สอดคล้องกับกราฟในหน้านี้ที่ผลตอบแทนของดัชนีส่วนมากของสหรัฐ จะมีความ sensitive กับภาพรวมเศรษฐกิจมากกว่าทิศทางของ bond yield โดย Goldman Sachs นะคะได้ให้เป้าหมายดัชนี S&P 500 ณ สิ้นปีนี้ไว้ที่ 5,600 จุด ซึ่งใกล้เคียงกับระดับปัจจุบัน ขณะที่เป้าหมายในอีก 12 เดือนข้างหน้าให้ไว้ที่ 6,000 จุด ข้ามมาที่อีกหนึ่งธนาคารกลางที่ลดดอกเบี้ยไปแล้วในสัปดาห์ที่ผ่านมาคือ ECB โดยมีมติเอกฉันท์คือลดดอกเบี้ยลง 0.25% ตามคาดการณ์และเป็นการลดดอกเบี้ยลงเป็นครั้งที่ 2 ในปีนี้ หลังการปรับลดครั้งแรกในเดือนมิถุนายน นอกจากนี้ ECB ยังประเมินว่าเงินเฟ้อของยูโรโซนน่าจะกลับสู่เป้าหมายที่ 2%ได้ในปี 2025 แต่ส่งสัญญาณเตือนว่า GDP ของยูโรโซนนะคะ จะเติบโตได้อ่อนแอกว่าที่ประเมินไว้ก่อนหน้านี้ โดยมีการปรับเป้า GDP ในอีก 3 ปีข้างหน้าลงปีละ 0.1%ดังนี้นะคะ โดยปี 2024 จากเดิมที่ 0.9%เป็น 0.8%ปี 2025 จากเดิมที่ 1.4%เป็น 1.3%และปี 2026 จากเดิมที่ 1.6%เป็น 1.5%ทั้งนี้ตลาดคาดว่า ECB น่าจะคงดอกเบี้ยในการประชุมครั้งต่อไปในวันที่ 17 ตุลาคม ก่อนที่จะปรับลดดอกเบี้ย 0.25%อีกครั้งหนึ่งในวันที่ 12 ธันวาคม โดยจะใช้รูปแบบการปรับลดดอกเบี้ยแบบสลับครั้งเว้นครั้ง จนดอกเบี้ยนะคะจะไปสิ้นสุดที่ 1.5% สุดท้ายกับ 3 บทสรุปกลยุทธ์การลงทุนของเรากันเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้ข้อ 1 เรายังคงแนะนำกระจายการลงทุนในหลาย ๆ สินทรัพย์ผ่านกองทุนผสม ทั้งกองทุน K All Road K All Growth และ K All Enhance เป็นสัดส่วนใหญ่ของพอร์ตราว 50-70%ซึ่งจะได้ประโยชน์จากการควบคุมความเสี่ยงของพอร์ต และจำกัดโอกาสติดลบในช่วงที่ตลาดผันผวนสูง ข้อที่ 2 นะคะสำหรับหุ้นสหรัฐแนะนำ Buy on Dip แบบกลยุทธ์ Barbell โดยเราแนะนำกระจายการลงทุนทั้งในหุ้นกลุ่ม Growth ผ่านกองทุน KUSA ที่จะปรับตัวขึ้นได้ดีหลังจากเฟดลดดอกเบี้ย และหุ้นกลุ่ม Value ผ่านกองทุน TUS Fin ที่จะเหมาะสมกับสถานการณ์ดอกเบี้ยทรงตัวในระดับสูงนานกว่าคาด ข้อที่ 3 สำหรับหุ้นยุโรปนะคะ แนะนำกองทุน KEU Small ที่คาดว่าจะได้ประโยชน์จากแนวโน้มดอกเบี้ยขาลงของ ECB โดยหุ้นขนาดกลางและเล็กมักปรับตัวขึ้นได้ดีกว่าหุ้นขนาดใหญ่ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ